ดีครับ สวัสดีครับอยู่กับผมช่องตั้ม ดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็มาอยู่กับทีมงาน ดำกรีนนะครับ ครับสำหรับเมื่อวานนะครับที่ลอกนานะครับวิ่งฝั่งนู้นนะครับก็เสร็จแล้วนะครับวันนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ย้ายมาฝั่งทางนี้นะครับ วิ่งข้างบนนะครับ ก็วิ่งนี้ปกติก็จะเป็น2วิ่งนะครับ วิ่งนานะครับ ก็ เจ้าของที่นะครับก็จะปรับ ให้รถแมคโครลอกนะครับ ให้เป็นวิ่งเดียวกันนะครับ ครับ ส่วนทางด้านคนขับแมคโครนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นเสี่ยมิมนะครับมาขับเปลี่ยนกับ โชเฟอร์คนเก่านะครับตอนนี้โชเฟอร์คนเก่าก็ พักนะครับกินน้ำนะครับ ครับ อันนี้ก็เสี่ยมิมก็ลงมาจากแมคโครแล้วนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ก็ งาน ที่เทนะครับก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับเพราะว่าดินสวยนะครับ เป็นดิน ลอกนานะครับเป็นดินทรายนะครับ ก็ที่เทก็มีไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็ทำมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ยังไม่หมด ดินเลยนะครับเพราะว่าดินลอกนาจะได้เยอะนะครับขนาดลอกไม่ลึกนะครับ ครับนี่ก็คงจะเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับ สำหรับงานวันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับก็ จะเลิกงานกันแล้วนะครับ วางบุ้งกีแล้วนะครับโชเฟอร์นะครับ นี่ก็ จะเป็น2เที่ยวสุดท้ายนะครับของผมแล้วก็ของ เสี่ยแซมนะครับ ครับจะพาไปดูพี่น้องไปดูที่เทนะครับ ครับ รอบนี้นะครับก็จะเหลือ2คันนะครับของผมกับของแซมวิ่งนะครับเป็นรอบคันสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็ไปเกือบ จะถึงที่เทแล้วนะครับก็จะอยู่ข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่เทแล้วนะครับ ครับก็ตรงนี้ก็จะเท2เที่ยวนะครับเป็นรอบสุดท้าย ของงานวันนี้นะครับ เสี่ยแซมจัดสามช่าเลยนะครับ คันต่อไปนะครับก็จะเป็นคันของผมเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องตั้ม ดั้มซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ